Yuán Chóngฮ่วน ยอดแม่ทัพหมิงผู้ประสบกับชะตากรรมอันแสนเศร้า หยวนฉงฮ่วนเป็นแม่ทัพคนสำคัญในสมัยปลายราชวงศ์หมิงนะคะ เขาเป็นผู้ปกป้องดินแดนภาคเหนือจากกองทัพแมนจูที่น่าเกรงขามได้หลายต่อหลายครั้ง และเขาเป็นแม่ทัพอันดับหนึ่งที่ใช้ปืนของชาวตะวันตกได้อย่างเก่งกาจ อย่างยากที่จะหาใครมาเปรียบได้ แต่ถึงกระนั้นแม่ทัพผู้นี้กลับจบชีวิตลงอย่างน่าสลดใจยิ่ง เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง หยวนฉงฮ่วนเป็นชาวกวางตงที่เกิดในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เราไม่ทราบมากนักว่าชีวิตของเขาเป็นอย่างไรในวัยเด็กและวัยรุ่น แต่ที่แน่ๆ หยวนฉงฮ่วนไม่ประสบความสำเร็จในการสอบรับราชการอยู่หลายปี ทำให้เขาต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ตามเมืองต่างๆ หยวนฉงฮ่วนเป็นชาวจีนน้อยคนที่สนใจในเรื่องราวของชาวตะวันตก เขาติดต่อและพูดคุยกับบาทหลวงเยซูอิตอยู่เนืองๆ ทำให้เขาได้รับความรู้มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือปืนไฟของชาวตะวันตกด้วย หยวนฉงฮ่วนชื่นชอบปืนไฟมากนะคะ ทำให้เขาใช้เวลาจำนวนมากในการศึกษาและดัดแปลงพวกมัน จนมีฝีมือในการใช้ปืนไฟอย่างหาตัวจับได้ยาก หลังจากที่กลับไปสอบใหม่อยู่หลายครั้ง ในที่สุดหยวนฉงฮ่วนก็สอบผ่านได้สำเร็จในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า สิ่งที่หยวนฉงฮ่วนได้รับหลังจากสอบผ่านก็คือตำแหน่งผู้ว่าราชการอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง เพราะเขาสอบผ่านมาจากฝ่ายบุญเพื่อเป็นขุนนาง ไม่ใช่ฝ่ายบูเพื่อเป็นแม่ทัพ อย่างไรก็ดีหยวนฉงฮ่วนกลับมีโอกาสได้เดินทางไปแนวหน้า และได้รับตำแหน่งเป็นรองเสนาบดีฝ่ายทหารในกระทรวงสงคราม ซึ่งนั่นก็ถือเป็นเรื่องแปลกอย่างยิ่งนะคะ เพราะหยวนฉงฮ่วนนั้นไม่เคยได้รับการฝึกใดๆจากฝ่ายทหารมาก่อนเลย เขาคงแสดงความสามารถอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคนในราชสำนักเห็นก็เป็นได้ เลยได้ย้ายมาสังกัดฝ่ายทหาร ต่อมาซุนเฉิงจงมหาเสนาบดีฝ่ายทหารได้สั่งการให้หยวนฉงฮ่วนควบคุมการป้องกันหัวเมืองนอกเขตกำแพงเมืองจีน หยวนฉงฮ่วนได้พัฒนาเมืองหนิงย่วน เมืองสำคัญแถบนั้นให้กลายเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ ปืนใหญ่ของชาวตะวันตกถูกนำมาประจำการไว้โดยรอบ ช่วงเวลานั้นราชสำนักหมิงเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน พวกขันทีที่ฉ้อโกงอย่างเว่ยจงเสียนมีอำนาจ ซุนเฉิงจงที่เป็นเจ้านายโดยตรงของหยวนฉงฮ่วนจึงถูกปลดออกจากตำแหน่ง และให้เกาตี้แม่ทัพอีกคนหนึ่งเข้ารับตำแหน่งแทน เกาตี้เห็นกองทัพหมิงพ่ายแพ้ต่อกองทัพแมนจูในการรบที่ซาเอ๋อหู และคงจะรักษาแนวป้องกันนอกกำแพงเมืองจีนต่อไปไม่ได้แล้ว เกาตี้จึงสั่งให้กองทัพหมิงทุกกรมกองถอยกลับเข้าไปในกำแพงเมืองจีน แต่หยวนฉงฮ่วนปฏิเสธนะคะ เขาไม่เห็นด้วยกับการทิ้งแนวป้องกันสำคัญสำคัญทั้งหมดนอกด่าน เพราะกองทัพหมิงยังมีกำลังที่แข็งแกร่งอยู่ จะทิ้งป้อมปราการเหล่านี้ไปได้อย่างไร ดังนั้นหยวนฉงฮ่วนจึงถูกทิ้งอยู่นอกด่านแต่เพียงผู้เดียว เขาอยู่ในป้อมปราการหนิงย่วนพร้อมกับทหารประมาณ เก้าพัน คน การถอยทัพของฝ่ายหมิงทำให้ฝ่ายแมนจูได้ใจหนีเอ๋อหาชื่อข่านของชาวแมนจูจึงรีบฉวยโอกาสเข้าครอบครองดินแดนดังกล่าวทันที เมื่อเขาเห็นเมืองหนิงย่วนยังไม่ทิ้งร้างทำให้หนีเอ๋อหาชื่อนำกองทัพจำนวน หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น นายยกมาตีเมืองหนิงย่วน ข่านแมนจูผู้นี้หวังว่าจะตีเมืองนี้ให้แตกยับเยินเหมือนกับเมืองอื่นๆ กองทัพแมนจูที่อยู่นอกเมืองมีกำลังมากกว่าในเมืองสิบกว่าเท่านีเอ๋อฮาชื่อเองก็เป็นแม่ทัพที่เก่งกาจเขาตีกองทัพหมิงแตกไปหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะแต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะเสียทหารไปโดยเปล่าประโยชน์ ทูตแมนจูจึงถูกส่งเข้าไปในเมืองเพื่อเจรจาให้ฝ่ายหมิงยอมทิ้งอาวุธ สารของนีเอ๋อฮาชื่อเขียนว่า กองทัพของเขามีมากมายมหาศาลดังนั้นหยวนฉงฮ่วนและกองทัพหมิงควรจะยอมจำนน แต่หยวนฉงฮ่วนก็ปฏิเสธเช่นเคยนะคะเขาและทหารทุกนายพร้อมที่จะสู้จนตาย การศึกครั้งนี้จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกแล้ว ก่อนที่ข้าศึกจะเข้าตีเมืองหยวนฉงฮ่วนสั่งให้เผาเมืองโดยรอบเพื่อที่กองทัพศัตรูจะได้เอาอะไรไปไม่ได้และให้เตรียมปืนใหญ่ของชาวตะวันตกไว้ให้ดี นอกจากนี้ยังส่งสารไปแจ้งเมืองต่างๆว่าถ้าเจอทหารหนีทัพจากเมืองหนิงย่วนให้ประหารชีวิตได้ในทันที กำลังใจของทหารในเมืองจึงดีขึ้นมา ทุกคนพร้อมจะปะทะกับพวกแมนจูแล้ว หยวนฉงฮ่วนมั่นใจในปืนใหญ่ของเขามากหลายปีที่ผ่านมาเขาฝึกยิงมันแทบทุกวันทำให้เขายิงแม่นราวกับจับวาง เขาพร้อมแล้วที่จะใช้มันปกป้องอาณาจักรของเขา ไม่กี่วันต่อมากองทัพแมนจูยกเข้าตีเมืองพวกทหารแมนจูต่างไม่เคยรู้ซึ้งถึงรสชาติของปืนใหญ่ของชาวตะวันตกจึงดาหน้าเข้ามาที่กำแพงเมือง หยวนฉงฮ่วนจึงให้ทหารระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่ไพร่พลแมนจูล้มลงมากมายราวกับใบไม้ร่วงหล่น หนีเอ๋อหาชื่อจึงสั่งให้ทหารม้าเข้าโจมตีประตูเมืองทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ทหารม้าแมนจูที่เคยบดขยี้กองทัพหมิงมาก่อนหน้านี้กลับถูกปืนใหญ่ของหยวนฉงฮ่วนยิงจนล้มตายไปจำนวนมาก หนีเอ๋อหาชื่อจำต้องสั่งให้ถอยทัพ ต่อมาหนีเอ๋อหาชื่อสั่งให้ทำรถคุ้มกันคอยกำบังการยิงของทหารหมิงและให้พลธนูยิงสกัดเอาไว้ไม่ให้พลปืนใหญ่หมิงยิงได้ถนัดทหารที่อยู่ในรถจะได้เข้าถึงตัวเมืองได้ หนีเอ๋อหาชื่อไม่ทราบว่าหยวนฉงฮ่วนได้เตรียมทางแก้ไขไว้ล่วงหน้าแล้วเขาได้สั่งให้ทหารเตรียมดินประสิวไว้ที่นอกเมืองก่อนที่กองทัพแมนจูจะเข้าโจมตี ในครั้งนี้เขาจึงให้พลปืนกระหน่ำยิงเข้าใส่ดินประสิวทำให้มันปะทุขึ้นมาถูกทหารแมนจูล้มตายมากมาย ขณะเดียวกันแม้รถกำบังจะทานอาวุธอย่างเครื่องยิงหินและธนูได้แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะเมื่อเผชิญหน้ากับปืนไฟ พลปืนของหยวนฉงฮ่วนยิงกระหน่ำเข้าใส่รถกำบังทีละคันจนพินาศยับเยิน ทหารแมนจูที่หนีตายออกมาไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะไฟที่เกิดจากดินประสิวล้อมเอาไว้อยู่ พวกเขาจึงต้องมุ่งหน้าเข้าหาเมือง ทหารเหล่านี้ถูกสังหารเรียบโดยปืนใหญ่ของกองทัพหมิง หนีเอ๋อฮาชื่อจึงเปลี่ยนยุทธศาสตร์ด้วยการเข้าตีกำแพงเมืองทั้งสองด้านพร้อมๆกันแต่ความพยายามของฝ่ายแมนจูได้แต่เพิ่มจำนวนทหารที่ตายของพวกตนเท่านั้น หยวนฉงฮ่วนใช้ปืนใหญ่น้ำมันที่ร้อนระอุและอาวุธเพลิงกระหน่ำเข้าใส่พวกแมนจู ทำให้ความพยายามที่จะตีเมืองล้มเหลวอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นการโจมตีเมืองไม่ได้ผลนีเอ๋อฮาชื่อจึงสั่งให้ทหารเข้าโจมตีสถานที่เก็บเสบียงของเมืองที่อยู่เกาะกลางแม่น้ำ หยวนฉงฮ่วนไม่ได้ตระเตรียมการป้องกันไว้มากนักนะคะเพราะคิดว่ากองทัพแมนจูไม่น่าจะข้ามมาได้เพราะไม่มีเรือ แต่ในช่วงนั้นอากาศกลับหนาวเย็นเป็นพิเศษทำให้พวกแมนจูข้ามแม่น้ำไปได้สำเร็จ ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างรุนแรงทหารหมิงบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากแต่ก็ป้องกันเกาะเอาไว้ได้ ไม่กี่วันต่อมาหยวนฉงฮ่วนได้แสดงให้นีเอ๋อฮาชื่อประจักษ์ถึงฤทธานุภาพของปืนไฟด้วยตนเอง เขายิงปืนไฟไปในจุดที่นีเอ๋อฮาชื่อคุมกองทัพอยู่ปืนไฟได้ทำให้ข่านแมนจูได้รับบาดเจ็บสาหัส กองทัพแมนจูทั้งหมดจึงถอยไปจากหนิงย่วนทันที หยวนฉงฮ่วนจึงสามารถป้องกันเมืองเอาไว้ได้ นีเอ๋อฮาชื่อไม่เคยหายจากอาการบาดเจ็บครั้งนั้นเข้าสวรรคตในอีกแปดเดือนต่อมา บัลลังก์แมนจูจึงตกอยู่ที่หวงไถจี้หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหงไถจี้ ชัยชนะของหยวนฉงฮ่วนทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการมณฑลเหลียวตงและควบคุมกองทัพทั้งหมดนอกด่าน นโยบายการใช้ปืนใหญ่ของชาวตะวันตกได้รับการอนุมัติโดยราชสำนักทำให้เขาได้กำลังคนเพิ่มขึ้น สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คน พร้อมกับงบเพื่อเอาไปสร้างเสริมการป้องกันเมือง ยุทธศาสตร์ของหยวนฉงฮ่วนไม่ต้องสงสัยว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ถูกต้อง ในการต่อสู้กับพวกอนารยชนที่ใช้ทหารม้าเป็นหลักจะต้องใช้ปืนไฟที่ระดมยิงได้อย่างเฉียบขาด ชาวรัสเซียที่เอาชนะพวกอนารยชนได้ก็ใช้วิธีนี้มาแล้ว ภายในเวลาไม่ถึงปีหลังจากปะทะกันที่หนิงยวนกองทัพแมนจูก็หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้คุมมาโดยหวงไถจี้ข่านแมนจูคนใหม่พร้อมกับกองทัพอีก สี่หมื่น คน กองทัพของหวงไถจี้เข้าตีเมืองจินโจป้อมปราการสำคัญของฝ่ายหมิง กองทัพแมนจูตีเมืองจินโจเกือบจะแตกแล้วนะคะแต่เจ้าชัวเจียวผู้บังคับบัญชาทหารหมิงในเมืองต้านทานเอาไว้ได้อย่างสุดชีวิต ทหารหมิงช่วยกันยิงปืนใหญ่อย่างหนักท้ายที่สุดกองทัพจินจึงถอยไป อย่างไรก็ดีหวงไถจี้ยังไม่ปรารถนาจะถอยไปง่ายๆนะคะ ฉะนั้นเขาจึงตัดสินใจเข้าตีหนิงยวนอีกครั้งหนึ่ง หยวนฉงฮ่วนได้ทราบค่ะว่ากองทัพแมนจูเข้ามาใกล้แล้ว กำลังทหารในเมืองเองก็ใกล้เคียงกับกองทัพแมนจู ครั้งนี้เขาจึงส่งกองทัพไปตีสกัด ทหารหมิงปะทะกับทหารแมนจูอย่างรุนแรง ปืนใหญ่ในเมืองก็ช่วยระดมยิงพวกแมนจู ทำให้พวกแมนจูเสียหายอย่างหนัก และต้องถอยหนีจากเมืองเป็นคำรบสอง แต่คนอย่างหวงไถจี้ก็ยังไม่ยอมแพ้อยู่ดีนะคะ เขานำทหารที่เหลือไปตีเมืองจินโจที่ตีแล้วไม่แตกก่อนหน้านี้ เขาแยกกองทัพเป็นสี่กองและเข้าตีเมืองจากทุกด้าน แต่ปืนใหญ่ฝ่ายหมิงกระหน่ำยิงอย่างดุเดือด และทหารม้าหมิงก็เข้าตีจากด้านหลังด้วย กองทัพแมนจูได้รับความเสียหายอย่างหนัก หวงไถจี้จึงต้องล่าทัพไปจากจินโจในที่สุด ความปราชัยของหวงไถจี้ทำให้เขาตระหนักถึงอานุภาพของปืนใหญ่ หลังจากนั้นกองทัพแมนจูจึงเริ่มหาปืนใหญ่เอาไว้ใช้ในสมรภูมิบ้าง แม้จะได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ แต่หยวนฉงฮ่วนกลับถูกปลดออกจากตำแหน่ง ฝ่ายขุนนางกังฉินอ้างว่าหยวนฉงฮ่วนเจรจากับฝ่ายแมนจูโดยพละการและปล่อยปละละเลยให้พวกแมนจูรุกรานโชซอน ทำให้เขาถูกปลดออกจากตำแหน่ง อย่างไรก็ดีไม่กี่เดือนต่อมาเขาก็ได้รับตำแหน่งกลับคืน ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า หวงไถจี้ใช้ยุทธศาสตร์ใหม่ นั่นคือเขาล้มเลิกการเข้าตีจินโจและหนิงยวน สองเมืองของหยวนฉงฮ่วนที่เคยตีแล้วพ่ายแพ้ แต่ยกกำลังอ้อมเมืองทั้งสองไป ผ่านด่านซานไห่กวน และเข้าตีเมืองปักกิ่งโดยตรง หยวนฉงฮ่วนรีบนำกองทัพมาจากหนิงยวนเพื่อป้องกันกรุงปักกิ่ง เขาเอาชนะกองทัพแมนจูที่หน้าเมืองปักกิ่งได้สำเร็จ แม้ว่าจะไม่ได้ตีให้แตกย่อยยับก็ตาม แต่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่เขาได้รับคืออะไร เขาถูกกล่าวหาว่ารู้เห็นเป็นใจกับพวกแมนจู โดยปล่อยให้พวกแมนจูเข้ามาถึงเมืองปักกิ่งได้ และไม่ได้ตีพวกแมนจูให้แตกจนย่อยยับ พวกขันทีที่ฉ้อโกงและมีอำนาจต่างโจมตีเขากันยกใหญ่ ต่างคนต่างก็ช่วยกันเพชรทูลว่าหยวนฉงฮ่วนทรยศ พวกขันทีเหล่านี้เกลียดชังหยวนฉงฮ่วนอยู่แล้วนะคะ เพราะเขาเคยลงอาญาประหารชีวิตแม่ทัพเด็กเส้นของพวกขันทีคนหนึ่ง โดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ทำให้พวกขันทีโกรธแค้นและหาจังหวะจะใส่ความหยวนฉงฮ่วน ทั้งๆที่หยวนฉงฮ่วนเพิ่งจะตีกองทัพแมนจูแตกไปแท้ๆ เขากลับถูกใส่ความว่าทรยศได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่สิ่งที่น่าตลกกว่าก็คือฮ่องเต้ฉงเจินแห่งราชวงศ์หมิงกลับเชื่อเสียด้วย ก็เช่นเดียวกับพวกราษฎรทั่วไปอะนะคะ ที่มีประกาศอะไรออกมาก็เชื่อโดยไม่ไตร่ตรอง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หยวนฉงฮ่วนถูกจับกุมและนำตัวไปประหารชีวิตด้วยวิธีหลิงฉือ หรือค่อยๆตัดทีละส่วนให้ตายอย่างช้าๆ ก่อนที่จะเริ่มการประหาร หยวนฉงฮ่วนได้กล่าวว่า ชีวิตการทำงานของข้าจบลงอย่างเปล่าประโยชน์ การทำงานอีกครึ่งหนึ่งของข้าเหมือนว่าจะเป็นแค่ความฝัน ข้าไม่ห่วงว่าจะไม่มีผู้กล้าเหลืออยู่หลังจากการตายของข้า เพราะวิญญาณอันซื่อสัตย์ของข้าจะคอยปกป้องเหลียวตงต่อไป การประหารชีวิตในครั้งนี้ใช้เวลาอยู่ครึ่งวัน สุดท้ายหยวนฉงฮ่วนก็จากโลกนี้ไป เขาอายุได้เพียง สี่สิบหก ปีเท่านั้น มีแต่ชาวปักกิ่งเท่านั้นที่สะใจในการตายของเขา แต่ประชาชนส่วนอื่นของอาณาจักร หรือแม้กระทั่งโชซอน ต่างล้วนแต่เศร้าโศกเสียใจกับการตายของยอดแม่ทัพผู้นี้ ราชสำนักหมิงเสียหายอย่างร้ายแรงจากการตายของหยวนฉงฮ่วน ตั้งแต่เริ่มทำศึกกันมา หยวนฉงฮ่วนแทบจะเป็นแม่ทัพคนเดียวที่สามารถต้านทานกองทัพแมนจูได้ การตายของเขาทำให้กองทหารนอกด่านอยู่ในมือของแม่ทัพที่ไร้ความสามารถ หรือแม่ทัพที่ทรยศอย่างอู่ซานกุย การป้องกันภาคเหนือจึงอ่อนแอ และทำให้ชาวแมนจูยกเข้าด่านได้ในที่สุด หลายรัชสมัยต่อมา เฉียนหลงฮ่องเต้ได้ให้มีการตรวจสอบเรื่องการใส่ความหยวนฉงฮ่วนว่ามีเงื่อนงำหรือไม่ ผลสุดท้ายนักวิชาการของราชสำนักก็พบเอกสารเก่าแก่ในคลังจดหมายเหตุของราชสำนักชิง ที่แสดงให้เห็นว่าราชสำนักแมนจูจัดฉากและติดสินบนขันทีและขุนนางหมิง เพื่อที่จะกำจัดหยวนฉงฮ่วน หยวนฉงฮ่วนจึงได้รับการยกย่องอย่างสูงนับตั้งแต่บัดนั้น ปัจจุบันศาลที่ยกย่องความดีความงามของเขาก็ยังอยู่ใกล้กับกรุงปักกิ่งนะคะ ชะตากรรมของหยวนฉงฮ่วนมีหลายส่วนที่คล้ายกับเย่เฟย แม่ทัพราชวงศ์ซงใต้และอีซุนซิน แม่ทัพแห่งโชซอน ในแง่ที่เป็นแม่ทัพที่มีความสามารถและจงรักภักดี แต่กลับถูกพวกขุนนางกังฉินให้ร้าย จนต้องพบวิบากกรรมทางการเมืองนั่นเอง เอาล่ะค่ะทุกคนคะสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแมมด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ